สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรีพุทธจันทร์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการแล้วก็แอดมินของร้านอาหารกาสะลองค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งการเปิดตัวและแรงบันดาลใจ เป็นคำถามที่เน้นเกี่ยวกับการแนะนำอาหารและจุดเริ่มต้นของการใช้ความสำคัญกับอาหารสุขภาพและความปลอดภัยคำถามที่หนึ่งนะคะ แนะนำร้านของเราและบอกสั้นๆว่าอะไรคือเสน่ห์หรือเอกลักษณ์ที่ทำให้ลูกค้าคิดถึงเวลาพูดถึงร้านอาหารของเราคะ
ถ้าจะคิดถึงร้านนี้ก็คือจะต้องเป็นเมี่ยงใบองุ่นซึ่งเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่เราเริ่มเปิดร้านจนถึงณตอนนี้นะคะ เมี่ยงใบองุ่นเนี่ยจะเป็นอ่าเนื้อของเมี่ยงจะเป็นสิ่งที่เราคิดค้นและเริ่มทำเองนะคะ ส่วนใบองุ่นจะเป็นต้นองุ่นที่เราปลูกกันเอง ซึ่งเป็นองุ่นที่กินเฉพาะใบ แล้วก็จะมีองุ่นที่เราเพาะเองเป็นองุ่นกินลูก ส่วนองุ่นที่กินลูกเนี่ยกินผลเนี่ยคือมันจะออกเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะนำมาเป็นส่วนประกอบของเมี่ยงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเครื่องเคียงอื่นๆอีกค่ะ
อ่าแรงบันดาลใจด้านสุขภาพอะไรคือจุดเริ่มต้นหรือแรงผลักดันที่ทำให้ร้านของเราตัดสินใจเข้าร่วมโครงการอาหารสุขภาพและเริ่มให้ความสำคัญกับเมนูที่เน้นประโยชน์ต่อผู้บริโภคคะ
เนื่องจากยุคนี้นะคะเป็นยุคที่ทุกคนที่ดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ เขาก็จะเน้นอาหารเป็นอาหารที่มีสุขภาพ หรือเป็นอาหารที่ปลอดภัยไม่ค่อยมีสารปรุงแต่งค่ะ
เมนูชูสุขภาพเมนูไหนคือเมนูชูสุขภาพที่ถูกคัดเลือกเข้าโครงการและอะไรคือความพิเศษของเมนูนี้ทั้งในแง่ของรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการ
ตัวนี้ก็น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นเมี่ยงใบองุ่นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นผลไม้แล้วก็ตัวเมี่ยงเนี่ยก็ทำมาจากเป็นเครื่องเคียงที่ไม่ได้มีส่วนผสมของพวกมีน้ำตาลหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะ
ร้านของเราได้นำมาตรฐาน Q Restaurant หรือมาตรฐานของ ซานหรือ ซานพลัส มาใช้อยากให้ช่วยอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆได้ไหมคะว่ามาตรฐานเหล่านี้คืออะไรและมาตรฐานนี้สร้างความแตกต่างให้กับร้านของเราอย่างไรบ้างคะ
สำหรับตัวนี้นะคะเราจะคัดสรรอ่าเขาเรียกวัตถุดิบนะคะในการที่จะนำมาผอ่าทำทำอาหารให้กับลูกค้าเนี่ยคือจะเลือกและคัดสรรร้านที่เราได้ไว้ใจหรือว่าเขาได้ได้ทำการปลูกเพาะปลูกเองนะคะแล้วก็จะเป็นร้านที่เราคือซื้อขายกันมานาน
อ่าร้านมีวิธีการคัดเลือกหรือตรวจสอบแหล่งที่มาของวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการปรุงอาหารอย่างไรเพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยที่สูงสุดบ้างคะ
เหมือนกันค่ะเราก็จะคัดสรรจากอ่าวัตถุดิบที่ทำมาจากธรรมชาติหรือว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆนะคะแล้วก็จะเป็นที่เราซื้อตลอดตลอดเงี้ยค่ะเพราะเราเรามั่นใจแล้วก็เพราะว่าเขาผลิตเองและเป็นการซื้อขายกันมายาวนาน
ค่ะ สุขลักษณะและความสะอาด ต้องมีการปรับปรุงหรือลงทุนในส่วนของสุขลักษณะในครัวอย่างไรบ้าง และสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อความมั่นใจของทีมงานและลูกค้าได้อย่างไรบ้างคะ
ส่วนเรื่องของในครัวนะคะ เราจะมีการทำความสะอาดทุกอาทิตย์ค่ะ ทั้งเรื่องช้อนหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆภายในครัวทั้งรวมทั้งพื้นนะคะ เราจะมีทำความความสะอาดทุกกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ
การตอบรับจากลูกค้า หลังจากที่ร้านของเราให้ความสำคัญกับอาหารสุขภาพและได้รับรองมาตรฐานลูกค้าที่มีมา การตอบรับหรือการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารและความสะอาดของร้านอย่างไรบ้างคะ
เราจะมีใบรับรองนะคะว่าได้ทำการมีทีมของอ่าเขาเข้ามาตรวจแล้วว่าร้านเราได้รับความปลอดภัยเรื่องอาหารค่ะ
ภาพรวมของเชียงราย ในมุมมองของผู้ประกอบการคิดว่าโครงการอาหารสุขภาพนี้จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายในฐานะเมืองแห่งสุขภาพและอาหารปลอดภัยได้อย่างไรบ้างคะ
มุมมองตัวนี้นะคะคิดว่าดีดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจของเชียงรายเนาะในการดูแลสุขภาพด้วยหรือว่ารวมถึงอื่นๆด้วยสำหรับคนที่รักสุขภาพจริงๆเพราะว่าในในยุคนี้การดูแลสุขภาพคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ข้อคิดถึงเพื่อนร่วมอาชีพ อยากฝากข้อคิดหรือคำแนะนำถึงผู้ประกอบการร้านอาหารอื่น ๆ ในจังหวัดเชียงรายที่กำลังพิจารณาเข้าร่วมโครงการ หรือหันมาให้ความสำคัญในมาตรฐานอาหารปลอดภัยบ้างไหมคะ
ค่ะอยากให้คำนึงถึงอ่าผู้บริโภคให้เยอะนะคะเรื่องความสะอาดหรือว่าเรื่องของอ่าวัตถุดิบของการปรุงอาหารนะคะเพราะว่าเราอยู่ในยุคของการดูแลสุขภาพเนาะอยากให้คำนึงถึงตรงนี้ให้มากค่ะ
สุดท้ายนี้วิสัยทัศน์ในอนาคตของเราในแบบร้านของเราเกี่ยวกับการพัฒนาเมนูสุขภาพหรือการรักษามาตรฐานความปลอดภัยจะเป็นในทางทิศไหนบ้างคะ
จะทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะทำการการรักษามาตรฐานนะคะก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่าที่เราทำตอนนี้อยู่นะคะแล้วเรื่องของอ่ามาตรฐานอาหารเราก็จะทำการผลิตหรือว่าปลูกเองจะใช้วัตถุดิบที่เราทำเองทั้งหมดค่ะ
ฝากถึงผู้บริโภคในการเลือกซื้อหรือเลือกกินเพื่อสุขภาพได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ่าอยากให้ทุกคนนะคะเลือกกินเลือกซื้อที่เขาการันตีได้ว่าเป็นอาหารที่สุขภาพแล้วก็ทำเองหรือว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆค่ะ
ค่ะ
อยากจะฝากนะคะใครที่อยากเที่ยวในเชิง activity นะคะที่ร้านเรามีนะคะเป็นเรือปั่นแล้วก็มีเรือคายักแล้วก็มีปั่นจักรยานชมวิวรอบไร่นะคะทั้งนี้ในไร่เรานะคะจะมีจุดชมวิวอยู่ที่เนินพระนะคะตรงขึ้นไปเราก็จะเห็นวิวน้ำกกหรือว่าเป็นวิวของอ่าแปลงข้าวโพดที่เป็นเกษตรกรในไร่ปลูกกันเองนะคะแล้วเราอยากแล้วตอนนี้นะคะอยากแนะนำมากๆเลยค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์โกโก้นะคะซึ่งเราทำเองทั้งหมดตั้งแต่ปลูกแล้วก็ตากปลูกตากกรรมวิธีทุกอย่างเราทำเองทั้งหมดค่ะตัวนี้จะเป็นผงโกโก้แท้นะคะจากไร่ พี บี เลยค่ะนอกจากจะมีผงโกโก้แล้วนะคะเราจะมีชาเปลือกโกโก้แล้วก็จะมีเป็นตอนนี้นะคะโครงการที่จะขึ้นมาใหม่ก็คือการผลิตต้นกาแฟขายเพื่อที่จะทำเม็ดกาแฟด้วยค่ะขอฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่เก่งมากเลยค่ะโอ้
ไปตัดเอง
ใช่ใช่
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนนะ
ที่เราทำฮะ
เดี๋ยว ไม่ล่ะ
เอา ขอโทษเตรียมไว้ก่อน
ชมหน้าคนตั้งใจทำงาน
เอาอยู่
ชมหน้าคนมากวน
อ่าจะเหนื่อยตายแล้วค่ะไม่ค่ะเหนื่อยตาย มันจะเป็นเอ่อ คุณค่ะเนี่ย ค่ะอ๋อ ร้านด้วยค่ะ อันนี้หน้ากล้องได้เลยค่ะ